กักตัวอยู่บ้านก็หาเงินได้ จากออนไลน์มือถือเครื่องเดียว สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับผมตุ๊กพิลมนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ช่องในตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับก็ในวันนี้จะมาแนะนำอาชีพในการกักตัวอยู่บ้านและเราก็สามารถที่จะ สร้างรายได้ได้ นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาชีพส่วนใหญ่ที่หลายๆคนมองนะครับ ก็คงไม่พ้นเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์ นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าขายตรงสินค้าซิงเกิลแล้วก็สินค้าที่ขายผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการขายสินค้า นะครับโดยการใช้แพลตฟอร์ม นะครับจากการใช้แพลตฟอร์มก็คือผมจะแนะนำก็คือตัว Youpik นั่นเองนะครับแอปพลิเคชัน Youpik เนี่ยนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันนะครับลูกของบริษัทนะครับ lazada ต้องบอกเลยว่าเป็นของ lazada นั่นเองนะครับ เป็นของ lazada นั่นเองแต่ก่อนจะไปดูว่าเราจะทำเงินกับมันได้ยังไงนะฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับแล้วก็สามารถติดตามเทคนิคการขายสินค้าออนไลน์การทำตลาดออนไลน์แล้วก็เครื่องมือในการทำตลาดออนไลน์เนี่ยจากช่อง YouTube ผมใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ทั้งหมดเลย นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ แล้วคุณบอกว่าได้ยินมานานแล้วแต่ยังไม่กล้านะครับผมต้องบอกก่อนว่าในช่วงนี้ เป็น อาชีพขายของออนไลน์อาชีพเดียวที่ผมถามบอกเลยว่า มันเป็นอาชีพที่ทำเงินได้นะครับและอย่างหนึ่งการลงทุนมันน้อยมากนะครับอย่างวันนี้เนี่ย วันนี้ผมทำวิดีโอเนี่ยนะครับ Youpik เนี่ยเขาจัดแคมเปญนะครับ499 บาทนะครับก็สามารถเปิดร้านค้าออนไลน์ขายสินค้าได้มากกว่า1ล้านรายการนะครับและก็ที่สำคัญคือ คุณไม่ต้องแพ็คสินค้าเพราะว่ามันเป็น dropship มันเป็น dropship แล้วที่สำคัญก็คืออีกอย่างหนึ่งคือมันเป็น affiliate ไปในตัวก็คือเราสามารถแชร์ลิงก์เนี่ยออกไปให้ ใครก็ได้ที่อยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยบนสื่อโซเชียลเนี่ยซื้อสินค้าเราได้โดยที่เราไม่ต้องมีหน้าร้าน นะครับ ไม่ต้องมีหน้าร้านทีนี้แล้วเราขายที่ไหนอ่ะผมจะเปิดให้ดูนะครับผมก็ เอาง่ายๆเนี่ยผมขายสินค้าช่วงนี้ผมก็มาขายเสื้อผ้าอ่ะมีคนบอกเอ้ยโควิดแบบนี้ทำไมขายเสื้อผ้าเห็นไหมแต่ก็มีหน้ากากอนามัย แต่เสื้อผ้าสิครับเพื่อนๆมี ลูกค้าทักซื้อเสื้อผ้าเชื่อไหม ทั้งวันเมื่อวานนะครับ เมื่อวาน แล้ววันนี้ก็เช้ามาเนี่ยเช้ามาก็เริ่มมีคนทักแล้วเห็นไหมครับเนี่ย แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกกับเพื่อนๆว่าวันนี้ถ้าเราไม่เลือกที่จะ สร้างรายได้นะครับหลายๆคนกลัวว่าเอ้ย Youpik มันคือขายตรงไหมต้องบอกก่อนว่า Youpik มันไม่ใช่ขายตรงนะมันเป็นระบบขายสินค้าออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มเหมือนเราขายสินค้าใน Shopee ใน lazada เลยไม่ได้มีข้อผูกมัดหรือมีเงื่อนไขอะไรเพียงแต่เขามีแผนการจ่ายเงินที่ทำให้เราได้รับค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับอ่ะให้ดูอีกนิดนึงนะครับเนี่ย ให้ดูอีกนิดนึง เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยอยู่ใน นั้นนะครับนี่คือหน้าตาของแอปอยู่ในแอปนะครับที่มีการขายของได้เห็นไหมเนี่ยนะครับมีการขายของได้เนี่ยนะครับ พอมีลูกค้าซื้อสินค้าเนี่ยนะครับเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเห็นไหมมันก็ไม่ยากนะครับถ้าถามผมนะส่วนเรื่องของวิธีการ เทคนิคการขายการโพสต์การอะไรต่างๆเนี่ยผมมีสอนอยู่ในกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มได้อ่ะ ทีนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน Youpik นะครับ ให้เพื่อนๆสแกน QR code ที่อยู่ด้านซ้ายมือผมเนี่ยนะครับแล้วก็ โหลดแอปพลิเคชันนะครับใต้ คลิปวิดีโอนี้ต้องบอกก่อนว่า ต้องโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ลงทะเบียนผ่าน ลิงก์ของผมเท่านั้นนะครับแล้วผมก็จะมีกลุ่มสอนงานให้สอนละเอียดมากนะครับเพราะว่าเพื่อนๆดูจากในช่อง YouTube จะเห็นว่าผมสอนค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ละเอียดมากนะครับ อ่ะทีนี้ แล้วใน Youpik เนี่ยมันมีอะไรนะครับบ้างก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเข้ามาดูเลยนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเมนูนะครับเรื่องของเมนูพวกโปรโมชั่นต่างๆเราสามารถ เข้ามาเล่นและเอาสินค้าที่เป็นพวกโปรโมชั่นไปโพสต์ขายได้ซึ่งจะมีทุกสัปดาห์ ข้อดีคือมีทุกสัปดาห์ให้เราเลือกขายนะครับแล้วก็ จะมีสินค้าที่เป็นสินค้าแบรนด์ที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะตอนนี้มีมากกว่า150แบรนด์นะครับเห็นไหม มีทั้งสินค้าที่อยู่ในไทยและต่างประเทศนะครับเนี่ยสินค้าพวกนี้อยู่ในนี้หมดเลยเราสามารถเข้ามาเลือกขาย อันนี้ก็จะเป็นพวกสินค้าแบรนด์ถ้าเราไม่ได้เป็นร้านค้าใหญ่เนี่ยถามว่าขายสินค้ากลุ่มพวกนี้เนี่ยได้ไหมค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าเราต้องไปดิว แต่พอเรามาขายของใน Youpik ไม่จำเป็นครับ Youpik เขาดิวมาให้หมดแล้ว นะครับเนี่ยสินค้าก็จะมีทั้งสินค้าที่เป็นสินค้ากระแส นะครับสินค้ากระแสอย่างหน้ากากอนามัยในนี้ก็มีขายเห็นไหมครับมีขายเยอะด้วยนะครับมีขายเยอะด้วยทั้งสินค้าที่อยู่ในไทยและต่างประเทศนะต้องบอกแบบนั้นนะครับแล้วก็เลื่อนลงมา ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสินค้าที่อยู่ในหมวดหมู่ของ การจัดหมวดหมู่เอาไว้นั่นเองนะครับว่าเอ้ยคุณอยากขายเกี่ยวกับสินค้าสุขภาพใช่ไหมคุณ เห็นไหม พูดไปปุ๊บมีคนขายของได้แล้วเนี่ยครับก็คืออยู่กับเรื่องของการเทคนิคของการโพสต์บางคนไม่ได้สอนอะไรเลยนะครับแต่เขาโพสต์แล้วเขามีคนซื้อเพราะว่า เขามีฐานลูกค้ากับ อะไรหลายๆอย่างต้องไปเรียนในกลุ่มแล้วกันนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่ม หมวดหมู่ที่เราสามารถเข้าไปเลือกดูได้อย่างความงามอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลือกดูได้เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกดูเยอะอาหารเสริมได้ไหมน้ำหอมได้ไหมเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ย ที่บอกว่าสินค้ากระแสอย่างดูสินค้าที่เป็นอาหารเสริม สินค้าที่เป็นอาหารเสริมเมื่อกี้นี้ผมเห็นแวบๆเนี่ยนะครับ เห็นไหมเนี่ยมีหมดเลยครับสินค้าที่เป็นกระแสเนี่ยมีหมดเลยนะครับผมต้องบอกแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองตัดสินใจดูนะครับสินค้าในนี้มีทั้งสินค้าซิงเกิลสินค้า ของ MLM ก็มีขายนะขายตรงนะครับยังมีขายแล้วคุณก็สามารถเอาสินค้ามาลงขายในนี้ด้วยนะต้องบอกก่อนว่าคุณสมัครวันนี้ปุ๊บคุณสามารถเอาสินค้ามาลงขายได้ด้วยต้องบอกแบบนั้นนะครับ แล้วก็ระบบการซื้อขายเนี่ยก็ไม่ยากใครเคยซื้อขายสินค้าใน lazada อยู่แล้วเนี่ยก็จะง่ายครับเดี๋ยวในช่วงต่อไปผมจะบอกว่าเอ้ยเราซื้อยังไงเราจ่ายเงินยังไงนะครับ ให้ดูแบบนี้นะครับแล้วก็ระบบบริหารจัดการเนี่ยเขาก็จะมีให้เรามี3 part นะครับ part ที่เป็นหน้าหลักของเรา part ที่เป็น part ในเรื่องอันนี้คือ part ในหน้าหลักของเรานะครับแล้วก็ part ที่2นี่จะเป็นในส่วนของตัว ที่เราสมัครอัปเกรดอย่างตอนนี้ผมก็มีรายได้ได้รับรายได้จาก Youpik เนี่ยมาประมาณเท่านี้นะครับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ยอย่างวันนี้ก็มีคนซื้อของมีอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับไปเรื่อยๆแล้วก็สินค้าอันนี้จะเป็นสินค้าส่วนของหมวดหมู่ปกตินะครับปกติทั่วไปนั่นเองนะครับ ก็999 บาทนะครับทีนี้ จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับ เราจะมา สอนวิธีการสมัครนะครับเพื่ออัปเกรดและสร้างรายได้ นะครับทำไมถึงต้องอัปเกรดและสร้างรายได้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกคือ Youpik เนี่ยเป็นทั้ง dropship และ Affiliate พอเราสมัครเสร็จแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราอัปเกรด เมื่อเราซื้อสินค้า เองเราก็จะได้เงินคืนหรือเราแชร์สินค้าออกไป เราก็จะได้คอมมิชชั่นคืนกลับมาอย่างตรงนี้เห็นไหมครับเป็นหลอดไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย ถ้าเราแชร์เราสมัครอัปเกรดเสร็จแล้วเนี่ยเราแชร์สินค้าตัวนี้ออกไปมีคนสั่งซื้อสินค้าตัวนี้นะครับ เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่น41 บาทถามว่าทำไมมันน้อยจังต้องบอกงี้ว่าคุณไม่ได้มีความเสี่ยงคุณไม่ต้องลงทุนคุณไม่ต้องสต็อก ถูกไหมครับแค่แชร์แล้วมีคนซื้อได้คอมมิชชั่นต้อง41 บาทเนี่ย ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้กำไรมากกว่านั้นเราต้องสต็อกสินค้าซึ่งความเสี่ยงสูงแน่นอนไม่รู้จะขายได้หรือเปล่า โอเคไหมทีนี้มาดูวิธีการอัปเกรดเพื่อสร้างรายได้นะครับกับ Youpik กัน นะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคือวันนี้เนี่ยนะครับ Youpik เองเขามีการนะครับ จัดโปรโมชั่นเป็น Youpikker นะครับเพื่อมาเป็น แฟรนไชส์กับทาง Youpik เพียงแค่499 บาทจิ้มเข้าไปเลยครับ พอเราเข้ามาหน้านี้เนี่ยเราจะเจอข้อมูลต่างๆเราสามารถอ่านได้หมดเลยนะครับแต่ผมขออนุญาตข้ามไปก่อน นะครับเนี่ยแล้วเราก็เลือกซื้อสินค้าได้สินค้าบางรายการเนี่ยนะครับเป็นสินค้าที่ มีค่าคอมมิชชั่นสูงอย่างตัวเนี้ยค่าคอมมิชชั่น170 บาทอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราขายก็ได้170 บาทเนี่ยเราไปขายเนี่ยนะครับได้170 บาทนะโอเคทีนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัคร เพื่อซื้อสินค้า Youpik Choice นะครับเพราะถ้าเราไม่ซื้อสินค้า Youpik Choice เนี่ยเราไม่สามารถที่จะ มี ID หรือว่ามีลิงก์เพื่อไปแชร์ต่อได้นะครับสมมติผมต้องการซื้อหน้ากากอนามัยมีหน้ากากอนามัยด้วย นะครับเนี่ยซื้อหน้ากากอนามัยนะครับ499 บาทเนี่ยคุณจะได้เป็น Youpik Choice ได้เป็น Youpikker นะครับให้ดูโลโก้ตรงนี้ด้วยว่ามีโลโก้นี้ไหมถ้ามีซื้อได้เลย พอเรา เลือกสินค้าที่จะเป็น Youpik Choice ได้แล้วเนี่ยให้เรากดตรงคำว่าซื้อเลยนะครับซื้อเลย เสร็จแล้วนะครับให้เราเข้ามาใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยใส่ข้อมูลของเราให้เรียบร้อยพอใส่ข้อมูลของเราเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลที่เป็นการจัดส่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของใบกำกับภาษีตรงนี้เราสามารถใส่ใบกำกับภาษีด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับการจัดส่งเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของค่าจัดส่งแต่ว่า ตรงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นส่งฟรี ส่งฟรีนั่นแปลว่าเราซื้อสินค้าเพียงแค่499 บาทนะครับท่านใดที่ยังไม่เคยโหลดแอปพลิเคชันนี้เนี่ยคุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มมาอีก30 บาทเท่ากับคุณจะซื้อสินค้าตรงนี้นะครับเพียงแค่469 บาทเองนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาดูแล้วอย่ารอช้านะครับ469 บาทกับการสร้างอาชีพ ไม่ยากเลยถูกต้องไหมครับ เราไปใช้เงินทางอื่นแพงกว่านี้อีกแพงกว่านี้อีกนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับเราก็กดซื้อเลยนะครับ พอเรากดซื้อเลยเสร็จแล้วเนี่ย นะครับระบบเขาก็จะถามว่าเราจะจ่ายเงินแบบไหนนะครับเราเลือกผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกจ่ายนะครับใน3ส่วนนี้นะครับส่วนนี้ผมไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าการที่คุณจะสร้างรายได้คุณจะต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นโอนเงินผ่านบัตรเครดิตผ่าน mobile banking หรือ True Wallet นะครับเพื่อให้ได้รหัสเลยถ้าเกิดว่าไปเลือกเก็บเงินปลายทางเนี่ยคุณจะต้องรอจนกว่าจะได้สินค้าถึงจะได้รหัสนะต้องบอกแบบนั้นเพราะฉะนั้นมันเสียโอกาสครับเพราะฉะนั้นแค่499หรือ469นะครับอย่าคิดเยอะนะครับเพราะมันจะทำให้คุณเสียโอกาสเยอะเช่นกัน นะครับโอเคพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เลือกสมมติผมเลือก Mobile Banking ผมก็กด Mobile Banking แล้วผมก็เลือกธนาคารกสิกรนะครับแล้วก็เลือกชำระเงินแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็รอนะครับพอแบบนี้มาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีวิธีการว่าชำระเงินยังไงอะไรยังไงให้เราเลือกดูตรงนี้ กดดูตรง Mobile Banking นะครับแล้วเราก็เข้าไปชำระเงินตามที่ระบบเขาบอกนะครับเนี่ยโค้ดตรงService เข้าไปที่123 Service นะครับเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นรหัสของลูกค้ารหัสของลูกค้าเนี่ยเขาให้เอาเลขอ้างอิงอันนี้ไปใส่ นะครับแล้วก็อันที่2เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นใบสั่งซื้อเนี่ยเขาให้เอาเบอร์โทรศัพท์ที่เราสมัครเนี่ยนะครับใส่เข้าไป วิธีการสมัครผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆสมัครผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับอย่าสมัครผ่าน LINE หรือว่า ผ่าน Facebook เพราะถ้าเกิดว่า Facebook บล็อกคุณก็เสียโอกาสเลยทันทีนะครับเพราะว่ามันต้องทำการ sync ระบบเข้ากับทาง Facebook นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพอเราโอนเงินเสร็จทุกอย่างเสร็จสรรพหมดแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้ ID มานะครับสมมติผมโอนเงินแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยผมก็จะได้ ID มาแบบนี้ นี่นะครับ ID มาแบบนี้ อันนี้คือ ID ของเราที่เราจะได้รับก็คือ 123 Service ไม่ใช่ โทษทีนะครับ ID ที่เราได้รับก็คือนี่เลย 122406 นี่คือรหัสของเรา เราก็ไปดูว่ารหัสของเราคืออะไร หลังจากมีการอัปเกรดแล้ว แล้วเราก็แชร์ลิงก์เนี่ยนะครับออกไปได้เลย เราสามารถแชร์ลิงก์เนี่ยออกไปให้กับใครก็ได้ที่อยู่บนโลกออนไลน์ เห็นไหมครับเนี่ยได้เลย นะครับ ทีนี้ พอเราสมัครเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาแชร์ลิงก์เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นละ สมมติผมจะแชร์ลิงก์สินค้าตัวนี้แล้วกัน เนี่ยนะครับ เป็นโต๊ะแล้วกันเนี่ยพอผมเลือกแชร์สินค้าตรงนี้เนี่ย อย่างตัวนี้เนี่ยผมเลือกแชร์สินค้าไปผมได้ค่าคอมมิชชั่น 488 บาทนะครับ 488 บาท เห็นไหมเราแชร์ไปที่ไหนได้บ้างอ่ะกดแชร์ครับ เนี่ยเราก็แชร์ไปในสื่อโซเชียลได้หมดทุกอย่างเลย เห็นไหมครับ เขาก็จะมีข้อมูลให้ เรื่องเทคนิคการแชร์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็จะมีกลุ่มสอนอยู่ในกลุ่มอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆเข้ามา สมัครแล้วก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มแค่นั้นเองเนาะนะครับ ก็ฝากเอาไว้แล้วกันในสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ย เรากักตัวอยู่บ้านเราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้จากการทำ dropship จากการทำ affiliate จากการขายสินค้าออนไลน์ นะครับ แค่ 499 บาทเองนะครับ เป็นการเปิดโอกาสสร้างโอกาสนะครับ ก็ฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆแล้วกันสำหรับ Youpik นะครับ กักตัวอยู่บ้านยังไงเราก็ยังสร้างรายได้ได้ ถ้าเราไม่เลือกวิธีการนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ใครกด Subscribe นะครับ ก็ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมา ไม่ขาดมือในปี 2564 นี้กันทั่วหน้าทุกคน สวัสดีครับ